สวยมากครับ บรรยากาศยามเช้าที่ถนนลอยฟ้าครับ <laughs> เราก็มาถึงแล้ว หลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบสาม นะครับ ถึงแล้ว <coughs> ถนนลอยฟ้า ครับ ถึงแล้วถนนลอยฟ้า ครับ ถนนลอยฟ้าจังหวัดเลยนะครับ ถึงแล้วบรรยากาศครับบรรยากาศยามเช้าโอ้ยง่ายมากเลยครับ วิวภูเขาพุ่นนะ กับหมอกสลับกัน นะครับ บรรยากาศ สวยงามอีหลีครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศอยู่ถนนลอยฟ้าเด้อครับเด้อ ถ่ายรูปยามมื้อเช้านะครับ เวลาประมาณหกโมงกว่าๆนะครับ นี่ผมมา ตรงนี้จะมี มีหมอกนะครับ มีทะเลหมอก เห็นบ่ครับอยู่ข้างหน้า มีภูเขาสูงนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ที่เพิ่นเอิ้นถนนลอยฟ้านะครับ เป็นถนนที่ไต่อยู่หลังเขาแล้วก็ เราจะขับรถไปเรื่อยนะครับ ขับรถไปนำตามถนน นะครับ ดูวิวสองฝั่งทางได้ สามร้อยหกสิบองศาเลยครับ ดูได้รอบทิศเลยครับ จะมีหมอก มีภูเขา งามๆนะครับ ให้เราได้เบิ่งได้สัมผัสนะครับ กับบรรยากาศดีๆ บรรยากาศเย็นสบายนะครับ นี่ครับ ถนนลอยฟ้าจังหวัดเลยนะครับ เอามาเที่ยว ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ตามถนนนี่ก็จะมีนี่นะครับ มี มีร้าน นะครับ มีร้านกาแฟนะครับ สงสัยนี่เพิ่นยังบ่เปิด ผมมาแต่เช้านะครับ เพิ่นยังบ่เปิด เป็นร้านกาแฟนะครับ สงสัยเป็นร้านกาแฟนะครับ เพิ่นก็จะมี ตรง ที่เฮาเฮาขึ้นไปถ่ายรูปนะครับ นะ นะครับ ถ่ายรูป เอาภูเขาเอาวิวนะครับ วิวงามๆนะครับ นี่ครับ นี่ลานเพิ่นก็จะมีลานจอดรถให้เฮาจอดพัก พักรถนะครับ ถ่ายรูป นะครับ มาเที่ยวเด้อครับเด้อถนนลอยฟ้างามอีหลีครับ มาจากอำเภอภูหลวงนะครับด้านนี้ คันเราไปพี่ก็ จะเป็น อำเภอหล่มสักนะครับ อำเภอหล่มสักหล่มเก่าเพชรบูรณ์นะครับไปทั้งพี่ เป็นถนนที่ สูงนะครับ ไต่หลังเขาไปนะครับเบิ่งวิวสองข้างทางได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ เป็นวิวที่งามงามครับพี่น้อง ภูเขาสลับซับซ้อนนะครับ สำหรับนักเดินทางนักท่องเที่ยวนะครับ มาเพิ่นก็จะมีลานจอดรถให้ แวะพักรถ เราก็จะ ถ่ายรูปได้เนาะครับ นี่ครับ ถนนเพิ่นนะครับ มีตรง จุดชมวิวนะครับ อย่างงามเลยครับให้เราเบิ่ง นะครับ เราก็มาถ่ายรูป ถ่ายรูปนะครับ งามงามครับ เดี๋ยวผมจะย่างถ่าย ผมจะเดินถ่ายย่างถ่ายให้ ให้เบิ่งนำกันนะครับ อืม งาม มีภูเขา สูงนะครับภูเขาให้เบิ่ง ถ่ายรูป ครับ ภูเขา เป็นหมอกสลับกับสายหมอกนะครับ นี่ครับ งาม นะครับ ภูเขาสูง สลับกับสายหมอกงามนะครับ ครับ ถนนเส้นนี้ก็จะมุ่งตรงไปยังเพชรบูรณ์นะครับ นี่รถรถเพิ่นมานี่ก็จะมาแต่เพชรบูรณ์นะครับ นี่ แล่นไปตามถนนตามเส้นทางเจ้าก็ไปจังหวัดเลยนะครับนี่ ไปนี่ไปอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ มันเป็นถนนใต้หลังเขาเลยนะครับ ขับรถ ซาๆ กินลมชมวิวไปได้สุดยอดเลยครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับถ่ายรูปให้เบิ่ง งามงามงาม งามคักอีหลี พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาสัมผัส แสงแรก อยู่ถนนลอยฟ้า <laughs> โอ้คักคัก อย่างสวยงามเลยครับ สุดยอดเลยครับโอ้ยงาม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 คัก วิ่งผ่านถนนลอยฟ้าจังหวัดเลยครับ ชมพระอาทิตย์ขึ้น สวยๆครับ พระอาทิตย์ขึ้นสลับกับสายหมอกครับที่ถนนลอยฟ้าจังหวัดเลย สวยงามมากครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้านี้ครับ ประมาณหกโมงกว่าเจ็ดโมงนะครับพระอาทิตย์ขึ้น อย่างสวยเลย งามคัก งามคัก ถ่ายรูปได้รอบสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ เป็นวิวที่สวยงามอีหลีครับ ถนนไต่หลังเขา ถนนจะเป็นถนนไต่ไปนำหลังเขานะครับ เห็นวิวมุมสูง สุดลูกหูลูกตานะครับ ถนนลอยฟ้าครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ บรรยากาศดีขนาดเลยครับ โอ้ย งามครับ ภูเขา ภูเขาสลับซับซ้อนเลย งามงามงามถนนลอยฟ้าลอยฟ้าอีหลีครับ <laughs> ว่ามันขี่อยู่ทั้งฟ้าเลย โอ้ย สุดยอด โอ้ย อลังการ ฮอดแล้วเด้อ ถนนลอยฟ้าว่าซั่น ถึงแล้วเด้อครับ ถนนลอยฟ้าเมืองเลย ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ไปภูทับเบิก ไปภูทับเบิก อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว โอ้ จะเข้าเพชรบูรณ์เด้อครับนี่ ผ่านตรงนี้คือเข้าเพชรบูรณ์
เรากลับรถไปใหม่ ลองเบิ่ง
ภูหลวง วังสะพุง ถนนลอยฟ้า ต่อไปนี่ก็เป็นจังหวัดเลยครับ เอาผ่านเมื่อกี้นี่เพชรบูรณ์ เขตจังหวัดเลย อำเภอภูหลวงนะครับ โอ้งามงามงาม งามขนาด งามอีหลีเด้อ สองข้างทางก็จะมีหม่อง แวะพักนะครับ แวะพักรถนะครับ ถ่ายรูป ถ่ายนี่อีกก็ แวะถ่ายรูปจักหน่อยครับ เราค่อยเดินทางต่อ จอดรถไว้ร่ม ร้านกาแฟเทค ฮิลครับ ไผผ่านมาก็แวะพัก แวะ ชมวิวได้เด้อครับ ร้านกาแฟเพิ่นติดอยู่ริมทางเลย ถนนลอยฟ้านะครับ บรรยากาศ อย่างงามนะครับ ถนนลอยฟ้า อือฮึ ครับ ภูเขา สลับซับซ้อน โอ้ย งามอีหลีครับ สวยมาก สวยจริงๆ ครับ ทางนี้ก็เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ มันเก็บเกี่ยวแล้ว เหลือแต่ตอ <laughs> นะครับ ยังสวย ยังสวย จุดชมวิว เทคฮิล วิวลอยฟ้า ยอดเลยครับ ถนนลอยฟ้าจังหวัดเลย งามคักอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย